สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเปิดคฤหาสน์หรูร้อยล้านแต่พังหมอสุนิลติดไฟ หนึ่งพันห้าร้อย ดวงสระว่ายน้ำ ยี่สิบ ล้านและเสื้อผ้าที่ทิ้งทุกสองอาทิตย์เป็นคนดังที่มีไลฟ์สไตล์ที่เป็นที่สนใจของใครหลายคนสำหรับหมอสุนิล ดร.สุนิลพล ทันตแพทย์ดาว TikTok ที่มีชื่อเสียงอย่างมากที่ล่าสุดเปิดบ้านให้รายการเคหสถานบานปลายทางวันเพลกราวพร้อมเปิดเผยว่ากว่าจะได้บ้านทั้งหลังเรียกว่าหมดไปบานปลายไม่น้อยเปิดรายการขึ้นมาหมอสุนิลก็พาชมสระว่ายน้ำและว่าทำบ้านเมื่อ สิบสาม ปีที่แล้วเป็นยุคทองของโมเสกเราชอบอะไรหรูหราค่าโมเสกหมดไปเกือบสองล้านสระอย่างเดียวเกือบสิบล้านได้ของ made in China ใส่เฉพาะวันที่ล้างสระขับรถออกไปคุณเลยส่วนไม้นี่ตอนแรกเสนอราคามาไม้สักรอบสระสี่ล้านบาทขับรถไปนครนายกไปเจอโรงไม้เหลือล้านห้าผ่านไปสองอาทิตย์เขาส่งมาล็อตหนึ่งช่างที่ปูบอกเป็นไม้มะพร้าวไม่ใช่ไม้สักโดนต้มแล้วไม้ก็เริ่มแตกสุดท้ายมาใช้อันนี้จบที่ไม้ปลอมปูนซีเมนต์หรือไม้หกหมื่นเปลี่ยนเป็นพื้นสองแสนนี่ก็ถูกกว่าไม่ต้องไปอวดแล้วว่ามีไม้สักในบ้านจบเลยทีเดียวเฉพาะสระทั้งหมดเกือบยี่สิบล้านที่มาที่ดิน หนึ่งพัน ตารางวา ยี่สิบห้า ล้านหมอคนดังเผยว่าวันเกิดผมตีห้าขโมยขึ้นบ้านโทรเรียกเพื่อนที่เป็นนายตำรวจเขาพามาขับอ้อมก็มาเห็นที่ดินตรงนี้ที่สวยมากก็ถามข้างๆว่ามีเบอร์เจ้าของที่ไหมถามว่าขายไม้เปิดมาตารางวาละ สองหมื่นห้าพัน บาทก็ลืมราคาเท่ากับได้ที่มา หนึ่งพัน ตารางวาในราคา ยี่สิบห้า ล้านซึ่งขณะเดียวกันราคาซื้อขายในฝั่งคลินิกแสนกว่าบาทก็เลยยืมคุณแม่ซื้อเลยณวันนี้ที่ดินอย่างเดียวตารางวาละ สองแสนห้าหมื่น บาทไม่มีอีกแล้วตอนสร้างตั้งโครงสร้าง ยี่สิบ ล้านเฟอร์นิเจอร์อีก ยี่สิบ ล้านบวกที่ดิน ยี่สิบห้า ก็ตั้งไว้ว่า หกสิบห้า ล้านบานไป ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินร้อยคนชอบบอกว่าบ้านเป็นพันล้านสาธุใครมีพันล้านมาซื้อจะขายให้เลยทำบ้านไปตีแล้วหนึ่งร้อยล้านพร้อมได้พาชมบ้านและว่าเสาแต่ละต้นแกะร่วมกับช่างว่าจะต้องเท่าไหร่ต้องใส่ใจทุกรายละเอียดช่างบอกว่าชีวิตนี้อย่าให้ใครสั่งทำแบบนี้อีกเลยวันก่อนไปเจอผู้รับเหมาเขาบอกตอนนี้สี่ร้อยล้านบาทหมอสุนิลยังได้พาชมโต๊ะทานอาหารที่มีความยาวเจ็ดเมตรโดยบอกว่าเวลาผู้ใหญ่มาทานข้าวจากต่างประเทศก็มีดาราบอลิวูดมาบางครั้งก็มาถ่ายหนังฟรีคิดเงินบ้างเก้าอี้ก็ custom ยี่สิบหกที่นั่งล้านกว่าบาทกัดฟันซื้อเพราะเด็กๆเราถูกบังคับให้กินอาหารที่ไม่ชอบก็เลยคิดว่าวันหนึ่งเราจะสร้างบ้านมีโต๊ะยาวๆและมีอาหารที่อร่อยที่สุดในโลกมาเสิร์ฟตรงนี้บ้านสูงเท่าตึกแปดชั้นกับดวงไฟ หนึ่งพันห้าร้อย ดวงหมอสุนิลกล่าวว่าบ้านโดมตรงนี้สูงเท่ากับตึกแปดชั้นทุกวันนี้ยังเป็นนี้อยู่ผ่อนค่าบ้านอยู่แต่ก็ทำด้วยใจรักผมใช้เงินเป็น chandelier ผมซื้อที่จีนห้อยอยู่ตรงนี้สี่แสนหากเป็นอิตาลีสี่ล้านบาทที่บ้านหลังนี้มีดวงไฟ หนึ่ พันห้าร้อย หลอดทั้งสีและการดูแลผมประหยัดจะมีช่างพี่ชายผมส่งมาให้สองคนปีละสามเดือนมาเก็บรายละเอียดที่เขาเก็บได้แล้วก็กลับไปต่างจังหวัดต่อมาเจ้าตัวพามาเปิดห้องปาร์ตี้ที่บอกว่าปกติจัดปาร์ตี้ดีเจเจ็ด เอ็ม ซี สี่คนรวมสิบเอ็ดคนที่เด็ดอยู่ที่ chandelier เขาใส่โซ่ไม่แข็งแรงขี้เกียจขยับนั่งร้านก็ขยับ chandelier และหล่นหมด สองแสน ไม่มีใครรับผิดชอบหล่นลงมาพื้นแตกเสาแตกหมดเลยเพราะ chandelier กระเด็นไปปกติติด chandelier ต้องเอากระสอบทรายหนักเท่านั้นไปแขวนอยู่แต่เขาไม่ทำรอบแรก สองแสนห้าหมื่น รอบที่สองโดนไป สองแสน ส่วนห้องน้ำนั้นหมอสุนิลได้เปิดจากุชชี่ว่าจากุชชี่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ระบบจากุชชี่ไม่ทำงานน้ำรั่วลงมาข้างล่างเพื่อนบอกอย่าฝังผมก็ต่อสายออกมาเองจากุชชี่ไม่เอาแล้วเวลาปล่อยน้ำก็รั่วผมก็ปั๊มดูดขึ้นมามันเป็นของที่ทำจากเมืองจีนเพราะอยากได้ใหญ่ๆถ้าจะเปลี่ยนมันยากต้องโดนอีก สามแสน เลยยอมไม่มีใครรู้ส่วนห้องแต่งตัวที่หลายคนสนใจนั้นหมอสุนิลได้เปลี่ยนระเบียงมาเป็นห้องแต่งตัวประมาณ สามแสน และบอกว่าทุกสองอาทิตย์ต้องเอาเสื้อผ้าไปทิ้งเพราะว่าผมไม่ใส่ขณะที่ค่าไฟที่ใช้ในบ้านหลังนี้นั้นหมอสุนิลบอกว่าเดือนละ เจ็ดหมื่น บาทบวกบวกท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ